แน่นอน นี่คือสคริปต์ YouTube ที่แปลเป็นภาษาไทยสำหรับรีวิว Honda Wave Nitro ปี สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ สี่ร้อย คำ เสียงดนตรี intro เบาๆ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปชมรถรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda Honda Wave Nitro ปี สองพันยี่สิบห้า รถ เอส ยู วี ขนาดคอมแพคที่มาแรงทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่น่าประทับใจไปดูกันเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Wave Nitro ปีนี้มาในลุคที่สปอร์ตและทันสมัยขึ้นเยอะ ด้านหน้าถูกออกแบบใหม่หมดไฟหน้าเลดทรงคมชัดกระจังหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวเพิ่มความดุดันให้รถอย่างเห็นได้ชัด เส้นสายตัวถังดูไหลลื่นลงตัวเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบแปด หรือ สิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยซึ่งทำให้รถดูมีความแข็งแกร่งแต่ก็ยังคงความปราดเปรียว ภายในห้องโดยสารถือว่าเกินคาดสำหรับรถในระดับราคานี้ Honda ใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นวัสดุ soft touch บนแดชบอร์ด หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลแบบใหม่รวมถึงจอสัมผัสขนาด สิบจุดสอง นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยจับถนัดมือและการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ก็เน้นความสะดวกในการใช้งานที่นั่งด้านหลังนั่งสบายมีพื้นที่ใช้สอยเพียงพอ และยังมีออปชั่นเสริมอย่างไฟ ambient เบาะนั่งปรับอุณหภูมิและหลังคาพาโนรามิกซันรูฟ ในเรื่องสมรรถนะ Wave Nitro มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ขับขี่ได้อย่างราบรื่นเหมาะกับการใช้งานประจำวัน นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดให้เลือกด้วย ให้กำลังรวม สองร้อยสี่ แรงม้า และประหยัดน้ำมันถึงประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรการควบคุมพวงมาลัยและระบบช่วงล่างก็ปรับปรุงใหม่ ขับสนุกและมั่นใจยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยจัดเต็มด้วย Honda Sensing ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกระบบเตือนมุมอับและอื่นๆ อีกมากมาย ราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ เก้าแสนสี่หมื่น บาท และสูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชันซึ่งถือว่าแข่งขันได้ดีเมื่อเทียบกับ Toyota Corolla Cross หรือ Hyundai Kona ถ้าคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ขนาดเล็กที่ครบเครื่อง Honda Wave Nitro ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ คอมเมนต์บอกความเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่จากพวกเรา เสียงดนตรี outro เบาๆ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นพร้อมคำบรรยาย หรือแบบอ่านสคริปต์เป็นวิดีโอจริง ๆ บอกได้นะครับ